ชายคนนั้นวางมือไว้ด้านหลัง แล้วถามพระเจ้าว่า ทายซิว่าตนกำลังชูนิ้วกี่นิ้ว พระเจ้าตอบทันทีว่าเจ็ดนิ้ว เขาจึงแอบงอนิ้วสองนิ้วลง แต่พอแบมือออก มืออีกข้างกลับมีนิ้วงอกเพิ่มเป็นเจ็ดนิ้วจริง ๆ ก่อนที่เขาจะตั้งตัว พระเจ้ากล่าวต่อว่า เมื่อเจ้าออกไป เจ้าจะได้รับพลังของพระเจ้า เขาไม่เชื่อ คิดว่าเป็นภาพลวงตา แล้วรีบหนีออกมาอย่างตกใจ ต่อมาเขาแวะร้านคาเฟ่หวังคลายอารมณ์ด้วยกาแฟ แต่พนักงานลืมให้ช้อน ขณะกำลังจะขอช้อน มันก็ออกจากปากเขาเอง ชายข้างๆถึงกับตะลึง พอดีพนักงานหยกซุปมะเขือเทศมาเสิร์ฟ เขาวางช้อนลงแล้วโบกมือเบาๆเหนือชาม ซุปแยกออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจน ตอนนั้นเองเขาจึงเริ่มเชื่อว่าตนได้รับพลังของพระเจ้า เขาทดสอบต่อโดยชี้ไปที่หัวจ่ายน้ำข้างถนน มันก็ระเบิดน้ำพุ่งทันที เพียงหลับตาเสื้อของเขาก็กลายเป็นแฟชั่นแบรนด์ล่าสุด เขาแตะป้ายเสื้อเบาๆ มันก็ไม่หายไปเอง แต่ก่อนจะสนุกกับพลังเต็มที่ เขาก็เห็นกลุ่มอันธพาลที่เคยรังแก เขาสูดลมหายใจลึกๆ เปลี่ยนร่างให้สูงใหญ่ แล้วเดินเข้าไปหา ต้องการให้พวกนั้นขอโทษ แต่พวกเขาหัวเราะเยาะ หัวหน้ากลุ่มพูดประชดว่า จะขอโทษก็ต่อเมื่อมีลิงคลานออกจากก้นฉัน เขาพยักหน้าอย่างสงบ ทันใดนั้นชายหนวดเคราก็เริ่มสั่น ก่อนที่ลิงตัวหนึ่งจะคลานออกมาจากกางเกงต่อหน้าทุกคน ภาพนั้นทำให้พวกอันธพาลกรีดร้องแล้ววิ่งหนีไป เขายังไม่จบแค่นั้น เขาอ้าปาก ปล่อยฝูงผึ้งนับพันบินตามด้วยความเร็วเหนือแสง ลิงตัวเดิมกลับมาถามว่า ให้ไปไหนต่อ เขาตอบทันทีว่า กลับไปที่ที่เจ้ามา ตอนนี้เขารู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริง เขาตัดสินใจใช้พลังแห่งเทพ เพื่อปลอบใจแฟนสาวที่กำลังโกรธ คืนนั้นเขาค่อยๆ ปัดเมฆออกจากดวงจันทร์ด้วยมือของเขาเอง แล้วผูกเชือกสายเส้นหนึ่งคล้องรอบดวงจันทร์ เขายืนอยู่บนระเบียง ยันเท้ากับราวระเบียงแล้วออกแรงดึงเต็มที่ ดวงจันทร์ค่อยๆ เลื่อนลงมา จนเขานำมันมาแขวนไว้ตรงหน้า ใช้เป็นโคมไฟเรืองแสง ก่อนจะจบ เขายังแต่งแต้มท้องฟ้าด้วยดาวพิเศษอีกเล็กน้อย ฉากโรแมนติกนั้นทำให้หัวใจของแฟนสาวละลายในทันที